รถพี่ดูแพงมาเลยผมขอแตะหน่อยได้ไหมพี่ ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าไปโดนเพื่อน
เพื่อนขอโทษเพื่อน
เดี๋ยวรถเขาเลือะเพื่อน
โอ้ขอโทษครับพี่
โอ้
ผมก็เป็นแค่เด็กติดดินคนหนึ่งอะ เฮ้ยคือว่า โอเค
แบงค์เพื่อนมาเพื่อน
มึงกันไหนวะเพื่อน
คันเหลืองมาคันเหลือง
เฮ้ยเหี้ย
เย้
ของจริงว่ะของจริงว่ะเฮ้ย
ไง รถแจกฟรีดิเพื่อน
เฮ้ยแสดงว่าไม่ค่อยแรเลยคันนี้ เฮ้ยเขามีระบบเอ็กซเรย์ด้วยเอ็กซเรย์ว่าเออ
ไม่แรงเพื่อน แต่แรงจัดแต่แรงจัด
ไหนขอชมหน่อยได้ป่ะกูขอชมกันเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยกัสเอาไปขับมาเดี๋ยว60%น่ะ
โอเค เฮ้ย
60%แบบค่าที่มันใกล้เราพังอ่ะ
100 200อ่ะ200วิ่ง200อ่ะน้อง เชี่ย แรงจัด อะไรเนี่ยกล้วยหอมปากแดงเนี่ยหืมมึงดูดิเขาแต่งตัวกันอ่ะเฮีย
เฮ้ย มันเท่เท่าเราเท่ากูป่าวะมึงดูกูดิ
กูน่าจะเฟี้ยวกว่าว่ะ
แหลกดิจ้ะ
กูน่าจะเฟี้ยวสุด
ไม่มีใครสู้มึงได้แล้วอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็มีผมมีหน้ามีตา ไอ้เหี้ยแล้วตรงนี้มันตัดผม เฮ้ยไอ้พวกนี้มันจะแต่งตัวเยอะแยะกันทำไมวะ รสนิยมคนเรามันต้องคิดเยอะขนาดเลยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยหมอบจกมกไอ้สัตว์
มึงตัดผมไป กูว่าแบบไปเท่แล้วว่ะ
แบบนี้ก็หมอบจกมกแล้ว
ซื้อเบ็ดแล้วก็ซื้อเหยื่อ50 อันเลยเว้ย
โอเค
ไม่แพงไม่แพง แม่งคุ้มคุ้มเพื่อน
โอเค เฮ้ยเขาใส่ชุดแก๊งด้วยว่ะเพื่อน
พูดแหลกแหลกมึงถามเขาดิที่แก๊งอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ เอ้า
ไอ้เหี้ยยิงไอ้สับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
เฮ้ยอันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
อย่างนี้
AN ครับ
อะอะไรนะครับ
AN AN ทำไมล่ะครับ
AN ย่อมาจากอะไรครับ AN
อนุบิสครับ
โอ้ยโคตรเฟี้ยว
มึงบอกเลยโคตรเท่
โคตรเท่เลยพี่ FC จัด อันนี้พี่เล่นมานานยังครับเนี่ย
ไม่นานครับไม่นานผมเพิ่งเข้าแก๊งมาได้ ไม่ถึงเดือนเลยครับ
เอาคนที่เข้าแก๊งง่ายอยากเข้าบ้าง
อันนี้เข้าแก๊งไงครับเนี่ย
ไม่รู้ครับถามอันนี้เลยหัวหน้าแก๊งครับ
อ๋อไอ้เหี้ย
นี่เท่าไหร่ครับพี่อยากได้อ่ะ
เหยื่อตกปลามึงซื้ออันเวลหนึ่งเวลสองอะ
หนึ่งว่าหนึ่งใช้ได้แค่เวลหนึ่งเวลสองมันต้องตกอะไรได้สักอย่างอ่ะเป็นพันอันอ่ะ
ห้า กี่อันนะ50อันกูต้องคลิกรัวๆเลยเหรอคลิกค้างได้ไหม
อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
คลิกค้างก็ไม่ได้ เขียนก็ไม่ได้เหรอ อันนี้คือมันตกเองปะหรือว่าอะไร
มากมึงต้องคอยกด
โอเค ทีนี้มีเงินเท่าไหร่2,000กับ เบ็ดตกปลา แล้วก็เหยื่อ กูพร้อมแล้วเพื่อน
ไปเดี๋ยวมึงได้เงินหมื่นด้วยเพื่อน นี่เรารถได้เว้ยเอาเฮ้ย
นี่กูทุบกระจกแม่ง กูทุบแม่งเลยไอ้เหี้ย ไม่มีกระจกกูก็จะทุบ เฮ้ยใครเนี่ย เขาไม่เห็น roleplay เลยวะเพื่อนเขาไม่ขับรถเขาลบกฎจราจรเลยวะ
จอดเฮียดูเรา
เชี่ยเราแม่งเฟี้ยวจัด เฮ้ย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 กลับวับกลับมาเลย
เฮ้ยว้าวว้าว
วับจัด
กำลังโหลดเพื่อนตอนนี้ เพิ่งโหลด map โอ้ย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  ตอนเช้ามันไม่แหลกนะเฮ้ย
นี่มันกินสเปคขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน
ขอเหรียญ1 บาทหน่อยบาทหนึ่ง
เดี๋ยวท่าไหมแป๊บนึง
เฮ้ย
เมื่อกี้กูหันไปคุยกับพี่อยู่เพื่อน
พังหมดเลยไอ้เหี้ย
เราซื้อแกงจะไปแดงได้ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
FiveM กูเป็นที่อะไรทำไมมันแหลกวะ
โอ้ย กว่าจะไปถึงที่ตกปลา ไอ้เหี้ยตกแถวคลองข้างบ้านไม่ได้เหรอเนี่ย
รู้เฮีย200 กว่าแบงค์
เหี้ยเอาจกปูนนะจกปูน
โอ้จบคนเลยเหรอ มึงว่ารถเริ่มต้นมันให้เราแรงขนาดนี้อ่ะรถตำรวจจะแรงขนาดไหนวะ
เหมือนตำรวจญี่ปุ่นไม่ได้เอา GTR ไปทำเป็นรถตำรวจอะ ไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี้ไม่มีหิวน้ำเหรอ กินอย่างเดียว
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะรวมกันมั้ง
กินอย่างเดียวเลย รวมกัน ก็คือกินน้ำก็ขึ้นกินข้าวก็ขึ้น
ไม่รู้ กินน้ำน่าจะขึ้นไอหัวสมองอ่ะ
คือกูกินแล้วกูฉลาดว่างั้นเถอะหรือว่าแบบไม่เครียดเลย
ลดความเครียดลดความเครียดผมแดกน้ำสลัดเหรอ
กินข้าวแล้วไม่ลดเหรอ รับรถนะฮะรับรถโลอะ มือแปดราคาบ้านน่ะ เฮ้ย เฮ้ยกูเมื่อกี้ภาพแม่งแบบว่ามึงลอย <laughs> มึงลอย ลอยลงไปแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งใจเสียเพื่อนอย่าเพิ่งใจเสีย
ไอ้เหี้ยก็จะมาถึงนี้ได้ไม่เห็นมีคนเลยวะเฮ้ยมีอยู่
มันก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อน
ไอ้เค เชี่ยรถเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มึงลงไปแล้วอ่ะเพื่อน
แบงค์มึงทำไปก่อนนะกูไปหาวิธีแก้แหลกก่อนไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ ไม่คุยกับกูอะ
นึงกูออกไปหาวิธีแก้อะไรก่อน
กด E เพื่อใส่ข้อความคืออะไรวะ
มันก็แค่ใส่ไว้ใส่ข้อความไว้เหมือนถ้ามึงไม่อยู่อะไรเงี้ย กูลองแล้วกูพิมพ์ควยอ่ะแม่งอยู่โคตรนานเลยเฮีย
อ๋อให้กดว่ามันขึ้นอะไรมาก็กดที่มันขึ้น
ใช่ใช่
กดจะได้แต่ละตัวไอ้เหี้ย คุณได้รับ จิตวิญญาณสายน้ำ
เออมันต้องแชร์นั้นอ่ะ2,000 อันอ่ะถึงจะอัพเป็นเบ็ดเลเวล2อ่ะ
โอ้โห ไอสัตว์เล่นเป็น MMORPG อะไรเหี้ย ได้รับปลาซาดีน เอ้ยมันตกมันก็เรื่อยๆเนี่ยไอจิตวิญญาณนั่นแหละ อย่างนี้ที่มันอยู่ในเอ้าแต่มันก็มีไม่ได้ปลาด้วยนี่ไอสัตว์ไอเหี้ยเอ้ย โอ้โหจบละ auto ไม่ได้ กูต้องตกโอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ก็แต่จิตวิญญาณเอามาทำไมเนี่ย
แต่กูหาวิธีแก้แหลกก่อนไอ้สัตว์
จิตวิญญาณอีกแล้วเหรอ กูตกปลาจริงมันอ่ะ กูเคยแต่ตกปลาได้ขยะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตกปลาได้จิตวิญญาณไอ้เหี้ยที่ไหนเนี่ย
สมมติตกปลาได้จิตวิญญาณ
ไม่ได้ปลาด้วยนะไอ้เหี้ยได้แต่จิตวิญญาณ ไอ้สัตว์ ตก50ตัวได้ปลาประมาณ10ตัวนะ กูยืมเบ็ดพี่เขานะวะ พี่ครับผมยืมเบ็ดพี่หน่อยได้ไหม เบ็ดผมเหมือนจะเสียวะ เมื่อกี้มึงหรือมันคำวะ
กูไม่ได้อยู่ในเกมกูอะขำแต่กูไม่ได้อยู่ในเกม
เอาเหรอ อ๋อ เขาไม่คุยกับกูอะเขา AFK ด้วย
ก็ไม่ AFK ไงวะไอ้เหี้ย
กรุณาใส่ข้อความ55ไม่พอพิมพ์55แล้วมันขึ้นบนหัวด้วยวะ
กูไปหาวิธี
เฮ้ยมันขึ้นบนหัวตลอดเลยวะ55ไอ้เหี้ยพอได้ปลามันก็น่าจะซาดีนซาดีนเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ได้ตัวอื่นเลยยังไงวะไอ้เหี้ย กูว่าตรงนี้ไม่ค่อยมาแล้วเพื่อนอาจจะต้องย้ายที่วะ
แต่มันตกได้แค่ตรงเดียวดิเพื่อน
โอ้โห กูได้ปลาซาดีนแต่รูปเปลี่ยนคืออะไรวะ รูปคนละปลาแต่ว่าชื่อเดียวกัน ที่นี่ปลามันแยกเป็นครอบครัววะครอบครัวซาเดน
สาย A สาย B เพื่อน
เออครอบครัวซาเดนสาย A สาย B กรุ๊ปเลือด ติดคุกในคดีหลบหนีบกปูนโอ้โห
ไม่มันติดคุกไม่กี่นาทีเองดูดิ
10 นาทีเองวะ อย่างละห้าหรือเปล่า
กูเห็นคนหนึ่งติดคุก2 นาที
<laughs> ข้อหาอะไรเนี่ย
กูติดทำเหี้ยอะไรวะ2 นาที
หิ้วไก่หิ้วไก่ความหัวมัน
จำไม่ได้แล้ว
เขาถ่ายรูปรัวๆเลยวะ กูเห็นมันหน้าเหมือนๆกันทุกเซิร์ฟเลยคน แต่งตัวหน้าเหมือนกันหมดเลยวะ
คนเราให้เป็นฝาแฝดกันหมดเลยเหรอ
เออมึงไม่แบบกูเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งไม่โอ้ยเหมือนกูเหรอวะ
เออไม่เหมือนเราไง
ไอ้พงแล้วรถมึงอยู่อย่างเงี้ยนะ
กูกดล็อกไว้แล้ว
กูตกมาจนเหลือ30แล้วเนี่ย ได้ปลาไม่รู้ถึง10ตัวหรือเปล่า
มึงปรับภาพไงวะแบงค์
กูปรับ normal หมดเลยแล้วก็ไออันที่มันเป็นขีดสองอันนะมึงเห็นป่ะที่เป็นหลอดอะ สองอันแรกกูปรับต่ำแบบว่าต่ำเหลือนิดเดียวอะส่วนอันที่สามมันเป็นโหลด
โอ้
map อันหลอดอันล่างเป็นโหลด map อันสุดท้ายอะ กูปรับขึ้นมานิดนึง
สุดท้ายนะ
มันโหลด
แล้วอันที่สามอ่ะ
map เดียว อันที่สามอะที่มันเป็นโหลด map อะนั่นแหละ กูปรับขึ้นมานิดเดียวเพราะว่ามันกินแรมการ์ดจอ
แล้ว มันมีอันสุดท้ายอีกอ่ะ
เดี๋ยวกูดูกันดิ
budget อ่ะ budget อ่ะ เจ็ด
ไหนวะ อ๋อไอ สามอันแรกกูปรับเหลืออันเดียวเลยเว้ย แล้วก็จะมีไอ้
แล้ว
texture budget นั่นแหละกูขึ้นมานิดนึง ขึ้นมาอันเดียวพอให้มันโหลดแบบ
ตอนแรกของกูทุกอย่างเต็มหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยว มึงก็ลองตามแบบกูดู
เออไหนกูลองละจะรีเกม
หนักกว่าเดิมอีกเลยเนี่ย ปุ๊บพังเลยไม่คนมันไม่ค่อยมาตกปลากันเลยวะ
โอ้ ตกเยอะชิบหายเลย
และคนที่ยืนอยู่ข้างกูคนเดียวคือเหี้ยเลย
มันน่าเขาน่าจะไปแก๊งกันนะเปล่าตอนกลางคืนอ่ะแต่ตอนกลางวันอะตกโคตรเยอะเลย
โอ้โหทางเซิร์ฟมีแก๊งหมดเลยเหรอ กูจะอยู่ยังไงเนี่ย
ไม่รู้ แล้วไอเนี่ยไอ on on off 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 on on อะไรเนี่ยมึงทำไง
เชี่ยอะไรนะ อยู่ในกราฟิกอะ
เออ FXAA FSAA อะไรเนี่ย
อ๋อ กูก็เปิด on หมดเลยนะเว้ยไอ้พวกนั้นอะยกเว้นไอ้ลบรอยหยักกูปรับเหลือแค่คูณ4ที่เหลือก็ normal หมดเลย ภาพมันจะไม่ค่อยชัดมากไม่รู้อะก็เหมือนเดิมแหละ กูก็ดูไม่ออกเหมือนกัน
on หมดมึง
เฮ้ย
on หมดเลยเหรอ
ใช่ แต่ปรับ normal หมดละ
กู off หมดเลย
normal หมดเลย ไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะไอ้เหี้ย มึงปรับตามกูอาจจะแหลกกว่าเดิมก็ได้
แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเพื่อน ทำไมกูไม่เห็นต้องรีเกมเลยอะตรงนี้ไม่ต้องรี
ตรงนี้ไม่ต้อง
ถ้าปรับตรงนี้ไม่รีอ่ะ
ถ้าปรับพวกภาพอะต้องรี พวกภาพไฮภาพ normal อะไรเงี้ย คนมันไปไหนหมดวะ
เราดูว่า ถามเขาดิ
พี่คนนี้เขาไม่คุยกับกูเลยกูถามเขาสองรอบแล้วนะ
ไม่ได้ออฟไม่ได้ออฟ
ไอ้เสียงมึงก็ดีอะไร
เสียเป็นยังไงวะ
เสียงมึงเหมือนในหอยทากสื่อสารในวันพีซเลยบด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 บ
ไม่ได้ออฟไม่ได้ออฟ
ไอ้ที่นี่มันต้องโดนนะ ต่อยแม่งแล้ว
เขายิงอ่ะไอ้เหี้ย
กูจะโดน เออแม่งยิงจัดเมื่อกี้ยังหยิบโทรศัพท์มาอยู่เลย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยมันเป็นผู้เล่นใหม่เว้ย
เออ ใช่เหรอ กูจะรู้ได้ไงว่ามันใหม่หรือเก่าเนี่ยไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี่ของในกระเป๋าอย่างโล่งเลยสัส
ดูรถมันดิ
กูไม่เห็นมีเลย
ก็มึงไม่รับอ่ะ
กูรับว่ามันจะได้คันเนี้ยนะคันสีฟ้าข้างหลังกูนะ
สีฟ้าแล้วก็คันสีเหลืองเนี่ย
อ๋อ ไอ้ไม่แน่คันนี้มันอาจจะรับน้ำหนักได้เยอะไงเขาก็เอามาตกปลากัน
60กิโล
ได้กี่ตัวเนี่ยไอ้สัส
60ตัวไง
โอ้โห
ตัวหนึ่ง1 กิโลอ่ะ
เชี่ย เฮ้ยกิจกรรมชิงธง โอ้เสียงเพลงไม่ค่อยน่าไปร่วมเท่าไหร่เลย เสียงเพลงน่าไปชิงมากเลย เราไปไหม เราได้อะไรจากการทำสิ่งนี้ถ้ากูจำไม่ผิดเซิร์ฟที่กูเล่นมันต่อยกันเพื่อที่จะเอาธงคนสุดท้าย
ฮะ ไปเหรอ
ไม่ไปแล้วก็พูดไปงั้นแหละ
ไปต้องสั่งแฟลก
กูพูดไปงั้นแหละ เอาเวลาไปทำมากินดีกว่า กูได้แต่จิตวิญญาณเนี่ยไอ้เหี้ยขี้เกียจตกแล้วเนี่ยได้แม่งจังเลยเนี่ย เอาไปกิน ก็ไม่ได้เอาไปขายก็ไม่ได้ เฮ้ยได้รับปูได้รับซาดีนเนี่ยเช่เออเนี่ยอย่างเงี้ยคุ้มๆหน่อย
เฮ้ยมึงรู้ว่ามันแพงอ่ะ
เชี่ย เปล่าพ่นได้สองตัวไง
<laughs>
สองตัวก็ดีกว่าหนึ่งตัว
กูเอามึง
มึงจะพูดอะไร
ไม่กูบอกว่ากูเอาเหยื่อมาสองชุด แต่กูแบ่งให้มึงแล้วกัน
หมดแล้วเนี่ย ได้รับปลาซาดีนแต่รูปคนละรูปอีกแล้ว กลายเป็นรูปปลาแล้วก็ไม่รู้เหมือนปลาแซลมอนแล้วเมื่อกี้ ตกทีหนึ่งได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าเกิด
ถ้าเกิดได้จิตวิญญาณก็
ก็น่าจะ สัก 6-7 พันหรือมั้ง
โอ้โห ก็ยังดีไม่ต้องเดินไปไหน ไม่มี auto มะ
ตก ตกแล้วขายได้เลย
ไม่มี auto ควรจะให้มันราคาดีมากๆเยอะนะ
ถ้า auto ทำได้รอบละ3,000เอง
โอ้โห
ไองาน auto อะ ทำรอบเมือง
รอบเมือง
ทำรอบเมืองน่าจะได้เป็นหมื่นไม่อย่างเดียว3,000แต่ถ้าทำรอบเมืองน่าจะได้เยอะอยู่
3,000
แต่ทำอันนี้น่าจะคุ้มกว่า
Fishing fishing เออ ร้อนว่ะ คนเราเวลาตกปลามันกลัวเซอร์เลอะได้ไหมเพื่อน
เฮ้ยถอดไอ้ทำไงอะแบงค์
กดตัว M ไง กดตัว M ค้างอะ
ไอ้เหี้ยวันนี้กูกับไอ้กัสจะหาวิธีตั้งนาน กูทำไมกูว่าจังวะเพื่อน
ผิวนมปังจัด <laughs> สงสัยต้องไปซื้อหมวกมาใส่แล้วอ่ะ
นี่ ไงเพื่อนหล่อปะวะ
น่าไปเล่นเจ็ตสกีมากกว่านะ เฮ้ยอะไรอะได้รับเงินธนาคาร200เยส ตัวหูดำแต่หัวมันขาวไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูจะเอาตัวไปเป็นแวมไพร์แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยได้พบปะผู้คนแล้ว ถึงจะเจอก็เหมือนเป็น NPC มากเลย
เอ้าลืมกดไอ้เหี้ยตอบแชทเพลินไป
ถ่ายรูปเขาลงโซเชียลอะ ไม่กูไม่มีโทรศัพท์เลยว่ะ ทั้งตัวกูไม่มีที่อะไรเลยล่ะมีแต่เงินกับเบ็ด แล้วก็ไส้เดือน <laughs> มาตกปลา ไอ้กูเหยื่อตัวท้ายแล้วเพื่อน
เอาเหยื่อกูไปดิเพื่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
เอาเหยื่อไปไงเพื่อน
มึงทำอะไรกูป้อง เฮ้ยเนี่ยเขาถามสภาอยู่ไหมครับสภาเนี่ย
เฮ้ยให้ไงอ่ะ
ของกดให้ไง
เบกบาร์ กดหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห เหมือนแป้งเลยอะเหมือนกระป๋องแป้งเลยวะ
เอ้าพ่อมากูลืมซื้อเพิ่มเดี๋ยวกูซื้อก่อนนะเพื่อน
เราจะตกกันจนตัวเต็มตัวเต็มแล้วไหมนะ
นะ
ตกกันจนตัวเต็มแล้ว
ก็ถ้าจะตัวเต็มก็เต็ม
แต่ว่าเราจะไม่ได้พบปะ เราไม่ได้พบปะผู้คนนะ
เฮ้ยโหยช่วงหาเงินกันดิเพื่อนตอนเนี้ย
เฮ้ยก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปแล้วข้างๆกูเนี่ยก็ถ่ายรูปแล้ว
เฮ้ยมึงไปอยู่ข้างๆเขาดิ โอ้ขอถ่ายด้วยได้ไหมครับผมไม่มีโทรศัพท์
เฮ้ย อุ้ยพี่ที่พี่ถือมันคืออะไรอะผมไม่เคยเห็นเลยอะ
โทรศัพท์ไงพี่
อุ้ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ไงพี่
ไม่มีไมค์ปะวะไอ้เหี้ย
กี่บาทครับกี่บาทครับเนี่ย
ไม่รู้อะพี่ผมจำไม่ได้อะ
เอา
ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทแล้วโอ้โหแพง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 เกิน
เอาพี่มาไงเนี่ยพี่
โอ้พี่ว่ายน้ำมาอีกฝั่งนึง
รถพี่จอดอยู่ไหนอะ
พี่ไม่มีรถ
ไปเปล่าผมไปส่ง
เองจะไปไหนอะ
ผมว่าผมจะไปขายพี่ไปไหนอะพี่จะไปเผาอะ
พี่ก็ตกแถวนี้แหละ
โอเคพี่
ก็ มันถือโทรศัพท์หมุนหมุนกูก็เดินไปข้างมัน ยังไม่ถ่ายรูปมันกูไม่รู้มันทำอะไรกูก็บอกว่าวินี่คืออะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลย แม่งก็บอกโทรศัพท์ไงพี่โทรศัพท์ แม่งเด็กจัดเลยอ่ะ มันก็ <laughs> มันก็ถามว่ากูมาจากไหนกูบอกกูว่ายน้ำมาอีกฝั่งนึง ได้มีผู้หญิงนะมัมมี่อยู่ข้างๆกูเนี่ยอุ้ยขับดูคาตี้เลยเหรอ
ใช่เหรอ ผู้หญิงก็รวยจังอ่ะ
โดยจ่าเนี่ยแต่งตัวมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังด้วยไม่รู้โปเกมอนเหรอ เมื่อก่อนฉันก็ขับดูคาตี้ ขี่ไปกับแก๊งบิ๊กไบค์ แต่ตอนนี้ ขายดูคาตี้แล้วมาขับแท็กซี่ สะพานหน้าสะพานหน่อยครับ เฮ้ย กูได้ปลูได้ปลาทาดีนอย่างนี้แหละคุ้มคุ้มจริงๆ เมื่อกี้มันไม่รู้เรื่องไงว่ากูมากับมึงอะ
รู้ว่า มันอาจจะไม่อยู่จอเปล่า
มันอยู่ดีมันก็ถามกูว่าพี่มาไง มันออโต้ซะด้วยเหรอ
ชิบหายแล้วเกือบตก ออโต้ได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ก็มันไม่คุยกับกูมันเพิ่งคุยตอนตกปลาเสร็จอะ
อาจจะไม่ได้ใส่หูฟังไง
แล้วเขาจะไปทำอะไร เดี๋ยวมึงดูดูคาตี้ข้างๆกูดิเพื่อน บูกาเตะอะบูกาเตะอะ แค่รถมึงก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเพื่อน
เดี๋ยวดิเพื่อน
จี มาทักทายเขาหน่อยเพื่อน เพื่อนร่วมตกปลา เขาปิดตาด้วยว่าเขามองเห็นไหมวะนะ
นั่นดิเพื่อน <coughs> ฮัลโหลครับพี่รถพี่เท่าไหร่เหรอครับทำไมมันดูแพงจัง
ธรรมดาเนาะ
ปกติดีวอลครับเป็นรถกาชา
โอ้ย
อ๋อ
รถกาชาเลย
มันต้องโดน donate เหรอครับพี่
ใช่ครับแต่อันนี้ซื้อ IC มา
โอ้ยซื้อไอจีเลยไอศครีม
โอ้พี่ซื้อมาเท่าไหร่อะพี่
อันนี้ได้ฟรีครับ
เอ้าแล้
อีกคันหนึ่ง
อ้าว
วจะบอก
ปกติดีวอลเหมือนกันซื้อมา4 ล้านมีสองคัน
โอ้โห
โห
แล้วไหนบอกได้ฟรีวะ
กว่าจะได้4 ล้านพี่เล่นเล่นฟาร์มนานไหมครับพี่
ไม่นะก็ฟาร์มปลาวาฬ รอราคาขึ้นไปขายก็ได้แล้วครับ
ประวานเลยครับ
ฟาร์มประวัติคืออะไรอะพี่นี่เหรอนี่เหรอ
ไม่เลี้ยงปลาวาฬ
โอ้โห
โอ้โห
ผิดกฎหมายใช่ไหมพี่ประวานอ่ะเขาห้ามกินนะ
มันเป็นวาฬเพชฌฆาตอะ
มัน
เขาห้าม
เขาไม่ได้
ต้องทำ
กินนะพี่
กิน
เดี๋ยวนี้ประวาน
มันต้องทำไงอะพี่เลี้ยงปลาวาฬ
ไปซื้อปลาวาฬจากอาหารวาฬมาแล้วก็ไปที่เลี้ยงปลาวาฬครับผม
ผมยอมเงินที่ไหนไปซื้อปลาวาน <laughs> ซื้อปลาวานพูดเหมือนราคาถูกไอ้เหี้ย
มันประมาณเท่าไหร่อะพี่ประมาณ
ถ้าตอนขึ้นราคาตอนนี้ประมาณอยู่ที่500ถ้าสมมุติขึ้นราคาจะกลายเป็น 1,000นะผม
ราคาถูกถูก
อ๋อแล้วหมายถึงว่าเริ่มกำไรลงทุนนะพี่
กำไรลงทุนตัวละ200ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งชั่วโมงได้มาประมาณ50ตัว50คูณ1,000
ทำ
50,000
เฮ้ยแล้วเขาไม่ไปทำปลาวานให้มันตกปลาทำไมวะ
เฮ้ย แล้วทำไมพี่ไม่ทำปลาวาฬพี่มาตกปลาทำไม
อ๋อมี quest อะปลาวาฬเต็มตู้แล้วขี้เกียจละ
อ๋อ
โอ้ยพี่เลี้ยงปลาวานเต็มตู้เลยเหรอ
ถ้าเตรียมตู้ก็แบ่งให้ผมได้
แบ่งให้ผมได้พี่
โอ้ไม่เป็นไรครับช่วงนี้เงินขัดสน
ผมพร้อมผมพร้อม
แล้วพี่มีแก๊งไหมครับเนี่ย
เป็นสภาครับ
อุ้ย
อุ้ย
อยู่กับลุงตู่เนี่ยหว่าไม่ค่อยชอบเลย
เป็นสภาแล้วนายกชื่ออะไรอะพี่
พี่พัดพี่คีโบพี่นาบี
อ่ะเขาไม่เล่นกับเราเหรอ
เอ้านึกว่านายกชื่อพิธา
พี่ซิกเนต